สวัสดีค่ะ นักเรียนป .2 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครู krutukta เหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะคุณครู krutukta นะคะ จะพานักเรียนนะคะ มาทำแบบฝึกกิจกรรมในคำถามฉันรู้อะไรนะคะ หน้าที่ 20 ถึง 22 นะคะจำได้ไหมคะ ครั้งที่แล้วนะคะ เราได้ทบทวนวิดีโอไปแล้วใช่ไหมคะ เกี่ยวกับรวบรวมข้อมูลเพื่อหาคำตอบใช่ไหมนักเรียนจำเรื่อง ปลาย่างหายไปไหนได้ไหมคะถ้านักเรียนยังจำไม่ได้นะคะคุณครู ให้นักเรียนนะคะ ย้อนกลับไปดูวิดีโอได้นะคะ เพื่อมาตอบคำถามในหน้าที่ 20 ถึง 22 นั่นเองนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือเรียนเลยค่ะ หน้าที่ 14 ค่ะนักเรียน สิ่งที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการรวบรวมข้อมูลนะคะ ในการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะคะ เรามาอ่านไปพร้อมกันนะคะ การรวบรวมข้อมูลเป็นส่วนหนึ่งของการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ เพื่อหาคำตอบของสิ่งที่สงสัย หรือแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น โดยเราสามารถสืบค้นและรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องได้หลายวิธี จากแหล่งข้อมูลหลาย ๆ แหล่งที่น่าเชื่อถือได้นะคะ อันนี้คือเกี่ยวกับการสรุปกิจกรรมนะคะ ที่เราได้สังเกตนะคะ จากเรื่องปลาย่างหายไปไหนใช่ไหมคะ ทีนี้ให้นักเรียนนะคะ เปิดไปที่หน้าที่ 20 เลยค่ะ นักเรียนอ่านข้อ 1 พร้อมกันนะคะ สิ่งที่ต้องรวบรวมเพื่อใช้ในการหาคำตอบว่าใครขโมยปลาย่างคืออะไร เขาให้นักเรียนนะคะ เลือกคำไปเติมใช่ไหมคะ มีคำว่า ข้อมูล สื่อสาร คำถาม ปัญหานะคะ สิ่งที่ต้องรวบรวมเพื่อใช้ในการหาคำตอบว่าใครขโมยปลาย่างคืออะไรคะนักเรียน คือสื่อสารถูกไหมคะ หรือคือคำถามหรือคือปัญหาคะ สิ่งที่เราต้องรวบรวม เราเรียกว่าอะไรคะ ข้อมูล สื่อสารคำถามหรือปัญหาคะนักเรียน คือข้อมูลนะคะ นักเรียนตอบเหมือนคุณครูไหมคะ เพราะอะไรคะ เพราะสิ่งที่เราต้องรวบรวมนะคะ เพื่อจะหาคำตอบก็คืออะไรคะ มันก็ต้องคือข้อมูลนั่นเองนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ การรวบรวมข้อมูลในเรื่องนี้ทำได้อย่างไรบ้าง การรวบรวมข้อมูลทำได้โดยอะไรคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะทำเครื่องหมายถูกใน ในช่องเห็นไหมคะในหน้าข้อความนะคะนักเรียนสามารถเลือกได้มากกว่า1คำถามนะ การรวบรวมข้อมูลทำได้โดย ทำได้โดยอะไรคะนักเรียนข้าวตูเนี่ยเขาสงสัยใช่ไหมว่า อะไรขโมยปลาย่างไปใช่ไหมข้าวตูเขาก็ได้จากการ นักเรียนติ๊กตามคุณครูเลยนะคะได้จากการ สอบถามใช่ไหมคะได้จากการสืบค้นข้อมูลใช่ไหมคะและก็ได้จากการสังเกตอะไรสังเกตรอยเท้านะคะ สังเกตรอยเท้าสอบถามก็สอบถามจากแม่ค้าว่ามีใครเห็นเป็นตัวอะไรยังไงไหม นะคะ เขาก็ไปสอบถามจากแม่ค้าใช่ไหมคะแม่ค้าก็บอกว่าอ๋อมันกระโดดได้แล้วก็มีหางใช่ไหมคะ สืบค้นข้อมูลข้าวตูก็เอา รอยเท้านะคะหารอยเท้าสัตว์ที่มันชอบกินปลานะคะเอามาเปรียบเทียบกันกับที่รอยเท้าที่สังเกตเห็นที่หน้าตลาดนั่นเองนะคะฉะนั้นข้อที่2นักเรียนติ๊กคำว่าการสอบถามการสืบค้นข้อมูลแล้วก็การสังเกตนะคะข้อที่3นะคะคำตอบของเราเหมือนหรือแตกต่างจากกลุ่มอื่นหรือไม่เพราะเหตุใดถ้าแตกต่างเราควรทำอย่างไรนะคะเขามีมาให้นักเรียนไปเติมนะคะมีคำว่าข้อมูลเหมือนแล้วก็แตกต่างนะคะนักเรียนสามารถเลือกคำไปเติมในช่องว่างนะคะเลือกคำซ้ำได้นะคะคำตอบของเราจุดๆเหมือนหรือแตกต่างจากกลุ่มอื่นคะนักเรียน คุณครูตอบว่าแตกต่างนะคะเพราะว่าคุณครูคิดว่าอาจจะมีนักเรียนนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมีความคิดไม่เหมือนคุณครูตอนแรกอาจจะยังไม่ตอบว่าเป็นแมวก็ได้นักเรียนอาจจะตอบเป็นอย่างอื่นใช่ไหมเช่นสุนัขใช่ไหมคะเพราะว่ารอยเท้าก็มีความคล้ายคลึงกันกับแมวนะคะแล้วก็กระโดดได้แล้วก็มีหางใช่ไหมคะ เพราะอะไรคะนักเรียน เพราะข้อมูลนะคะที่ได้จากการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะกับกลุ่มอื่นทำให้ข้อสรุปหรือคำตอบที่ได้เป็นไงคะแตกต่างนะคะ กลุ่มอื่นนะคะคำตอบแตกต่างจากกลุ่มอื่นเราควรหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ อันนี้คือคำตอบของคุณครูนะคะ นักเรียนตอบเหมือนคุณครูไหมคะเมื่อกี้คุณครูพานักเรียนทำไปแล้วนะคะ ถ้าไม่ทันนะคะนักเรียนก็หยุดไว้ก่อนแล้วก็เขียนลงไปนะคะถ้าใครไม่เข้าใจนะคะนักเรียนลองทำเสร็จแล้วนะคะ ส่งถ่ายรูปมาให้คุณครูนะคะเดี๋ยวคุณครูก็จะตรวจส่งคืนให้นักเรียนนะคะ ข้อที่4นะคะในหน้าที่21นะคะการหาคำตอบในกิจกรรมนี้เราทำการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์อย่างไรบ้างนะคะ ให้นักเรียนนะคะติ๊กเครื่องหมายถูกในหน้าข้อความนะคะที่เกี่ยวกับการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะคะมีอะไรบ้างคะรวบรวมข้อมูลถูกไหมคะนักเรียน ถูกไหมคะ ถูกนักเรียนก็ติ๊กตรงคำว่า ติ๊กเครื่องหมายถูกไปเลยนะคะถามคำตอบที่ถูกต้องจากคุณครูถูกไหมคะอยู่ดีๆนักเรียนมาถามคำตอบเลยโดยที่นักเรียนไม่คิดได้ไหมคะไม่ได้นะคะ เปรียบเทียบคำตอบกับผู้อื่นใช่ไหมคะ นักเรียนอาจจะเปรียบเทียบคำตอบนะคะกับคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะที่อยู่ทางบ้านใช่ไหมคะหรือว่าผู้ปกครองนักเรียนหรือพี่นะคะ นักเรียนสามารถติ๊กลงไปนะคะในหน้าข้อความเปรียบเทียบคำตอบกับผู้อื่นนะคะต่อไปค่ะสื่อสารคำตอบที่ได้ อธิบายคำตอบจากข้อมูลถูกไหม อันนี้คุณครูไม่บอกนะคะให้นักเรียนติ๊กเองไปก่อนนะคะระบุปัญหาถูกไหมคะหรือว่าพูดคุยเฉพาะกับกลุ่มที่คิดเหมือนกันกับเราเท่านั้นคนอื่นที่เห็นต่างกับเราเราก็ ไม่คุยด้วยอย่างนี้ถูกไหมคะใช่หรือเปล่าอ่ะอันไหนที่ใช่นะคะให้นักเรียนติ๊กเครื่องหมายถูกไปก่อนนะคะเดี๋ยวคุณครูจะเฉลยนะ ติ๊กหรือยังนักเรียนติ๊กหรือยังคะ ติ๊กหรือยังคะ มาดูข้อที่5ก่อนเนาะ มาดูข้อที่5ก่อนนะคะ เรามาทำข้อที่5ไปก่อนนะคะเดี๋ยวทำข้อที่5เสร็จคุณครูจะเอาคำตอบของคุณครูให้ดูนะคะ ข้อที่5ค่ะอ่านโจทย์พร้อมกันเลยค่ะนักเรียน จากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับการรวบรวมข้อมูลในการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์เราสามารถรวบรวมข้อมูลได้หลายวิธีคืออะไรคะ เราถึงทราบว่าเป็นแมว เราก็คือดูจากอะไรคะดูจากในหนังสือใช่ไหมคะ นี่เลยค่ะเราก็ดูจากในหนังสือใช่ไหม นี่นะคะเราดูจากในหนังสือเห็นไหมคะนักเรียนจะเห็นว่ามีรอยเท้าใช่ไหมคะอยู่หน้าตลาดเนี่ยก่อนจะเข้าตลาดเนี่ยจะเป็นดินทรายนะคะแล้วก็ ก็มีรอยเท้าสัตว์เห็นไหมคะแล้วก็มีรอยเท้าของคนด้วยใช่ไหมคะข้าวตูเขาก็เอามาเปรียบเทียบนะคะว่าเอ๊ะมันจะเป็นรอยเท้าอะไรนะเล็กๆนะคะ ทีนี้มาตอบคำถามต่อนะคะข้อที่5นะคะนักเรียนตอบเลยค่ะ ข้อ5นะคะนักเรียนตอบได้เลยนะคะเราสามารถรวบรวมข้อมูลได้หลายวิธีคือ อะไรคะนักเรียนสังเกตจากในหนังสือเรียนใช่ไหมคะเหมือนเมื่อกี้นี้นะคะคุณครูก็เอามาจากในหนังสือเรียนนะคะนักเรียนสามารถดูได้นะคะในหน้าที่13นะคะ ในหน้าที่13นะ และอะไรอีกคะสอบถามจากผู้ปกครองใช่ไหมคะนักเรียนอาจจะสอบถามจากผู้ปกครองของนักเรียนนะคะแล้วก็ ค้นหา จากในอินเทอร์เน็ตนะคะหรือว่านักเรียนบางคนอาจจะทำด้วยกันใช่ไหมคะอยู่บ้านใกล้กันเอ๊ะไปทำกับเพื่อนเราดีกว่าเงี้ยนะคะก็ถามเพื่อนกันนะคะ คำตอบของคุณครูมีแล้วนะคะนักเรียนมีแล้วหรือยังนักเรียนเขียนลงไปก่อนคุณครูได้นะคะต่อไปนะคะรวบรวมข้อมูลมีประโยชน์เพื่ออะไรคะนักเรียน เพื่ออะไรเพื่อหาคำตอบนะคะเราจะเก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อหาคำตอบนะ นักเรียนเวลานักเรียนสงสัยอะไรนักเรียนก็อย่าลืมนะคะต้องเก็บรวบรวมข้อมูลก่อนนะ เพื่อได้คำตอบที่น่าเชื่อถือเพื่อได้คำตอบที่ชัดเจนนะคะ อันนี้เป็นคำตอบของคุณครูนะคะเราสามารถรวบรวมข้อมูลได้หลายวิธีคือสังเกตจากหนังสือเรียนนะคะแล้วก็ถามผู้ปกครองนะคะต่อไปค่ะ การรวบรวมข้อมูลมีประโยชน์เพื่อ จุดๆนะคะในกระบวนการอะไรคะ ในกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะอันนี้คือคำตอบของคุณครูนะคะนักเรียนตอบเหมือนคุณครูไหมคะ ทำเสร็จแล้วอย่าลืมนะคะถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะตรวจดูนะคะ ข้อที่6ค่ะจากสิ่งที่ค้นพบสรุปได้ว่าอย่างไรคะนักเรียนจากสิ่งที่ค้นพบนักเรียนสรุปได้ว่ายังไงคะ มีคำว่าอะไรมาให้คะนักเรียนสำรวจสื่อสารข้อมูลทักษะ คำตอบแหล่งข้อมูลนะคะนักเรียนทำก่อนเลยนะ การสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์เป็นกระบวนการที่เราต้องการหา คำตอบนะคะโดยอาจเริ่มจากการตั้งคำถาม และเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะที่คิดว่าเกี่ยวข้องกับปัญหาจากแหล่งข้อมูลต่างๆให้มากที่สุดโดยใช้วิธีการที่ เหมาะสมและนำข้อมูลที่รวบรวมได้มาวิเคราะห์เพื่อหาคำตอบและควรมีการ อะไรนักเรียน ควรมีการสื่อสารนะคะเพื่อเปรียบเทียบคำตอบของผู้อื่นซึ่งทำให้มีความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะคะอันนี้เป็นคำตอบของข้อที่6นะคะ ต่อไปนะคะคุณครูลืมให้นักเรียนดูคำตอบของข้อที่4เลยนะคะ นักเรียนมาดูนะคะคำตอบของข้อที่4เนาะอันนี้คือคำตอบของข้อที่4ของคุณครูเหมือนกันกับนักเรียนไหมคะนักเรียนติ๊กเหมือนกันกับคุณครูหรือเปล่าว่าเหมือนไหม ไม่เป็นไรนะคะถ้าไม่เหมือนนักเรียนก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอหรือไม่เข้าใจนะคะให้นักเรียน ไลน์หรือว่าวิดีโอคอลมาหาคุณครูได้เลยนะคะเดี๋ยวคุณครูก็ให้คำตอบนักเรียนนะคะอยากรู้อีกว่าเขาให้นักเรียนตั้งคำถามค่ะ ตั้งคำถามเกี่ยวกับอะไรคะการรวบรวมข้อมูลนะคะนักเรียนจะตั้งคำถามว่ายังไงคะ การรวบรวมข้อมูลหมายถึงอะไร อันนี้ก็ได้หรือว่า นี่ในนี้เขาบอกว่าอันนี้เขายกตัวอย่างการตั้งคำถามเห็นไหมคะ ข้อมูลที่รวบรวมได้หรือคำตอบที่ได้จากการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ จะเปลี่ยนแปลงได้หรือไม่อย่างไร อันนี้คือคำถามนะคะ ในหนังสือเป็นตัวอย่างนะคะ ฉะนั้นนักเรียนตั้งคำถามเองนะคะ นักเรียนเอาคำถามง่ายๆนะคะ เช่น การรวบรวมข้อมูลหมายถึงอะไร ถ้าเราไม่รวบรวมข้อมูลเราจะทราบคำตอบได้หรือไม่ เพราะเหตุใดอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือคุณครูยกตัวอย่างนะคะ ให้นักเรียนตั้งเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็พานักเรียนมาตอบคำถาม มาทำกิจกรรมในหน้าที่ 20 ถึง 22 นะคะ อย่าลืมนะคะ ตั้งใจนะคะ นักเรียนต้องอ่านหนังสือนะคะ แล้วก็ฝึกเขียนด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ โรคภัยเยอะเหลือเกินนะคะ ทีนี้นักเรียนต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ไม่จำเป็นอย่าออกไปข้างนอกนะคะ กินร้อนช้อนกลาง ล้างมือ ล้างมือบ่อยๆนะคะ สำหรับคุณครูมีเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะนักเรียน
อย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะเด็กๆ